ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Berserker สิบทอดนะครับฟาร์มไก่ทิ้งล่าง แต่ว่ามันก็เป็นคอมโบที่ผมคิดขึ้นเองเนาะจะดีไม่ดีก็ยังไม่แน่ใจ ก็ <coughs> แอดออนผมจัดแบบว่า คือจัดตามตัวเองถนัด
Do you want to be part of a bigger
จัดไว้แบบนี้
Then travel.
แต่ใครจะไปปรับเปลี่ยนอะไรเป็นของตัวเองให้ถนัดมากขึ้นก็ได้ คือ skill เปิดอ่ะผมจะใช้เป็น skill นี้ skill วิ่งแล้วก็กระโดดใส่ ซึ่งผมใส่ add-on เข้าไปคืออัตรา critical กับตัว ความเร็วการเคลื่อนไหว ที่ผมใส่สองอันเนี้ยคือปกติเราไม่ค่อยได้ใช้บ่อยในสองตัวเนี้ยคือสมมติอัตรา cri ไม่ติดแต่ว่าบางทีอ่ะ skill เรามันก็ cri อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าพอกด buff เต็มอ่ะมันก็เป็นเต็มหลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง ที่ผมไว้ skill แรกเพราะบางทีอ่ะ ผมกดเร็วไปตอนเข้า loop มันยังไม่ทันโดน damage ไอตัวไกฟินตัวใหญ่ มันก็เลยทำให้ add-on ไม่ติดผมก็เลยเอาออก เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่เราใช้ไม่ค่อยบ่อยนะ ซึ่ง ผมอ่ะก็คือสองตัวเนี้ยผมจะใช้แบบนี้ก็ แล้วแต่บางคนอาจจะไปใส่เป็นพลังโจมตีเพราะตัวนี้มันเป็น แอดออน ระดับ
For your own good.
มันเป็นระดับ3เลยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แอดออน ระดับ3เนี่ยเป็น แอดออน ระดับ3บางคนไปใส่พลังโจมตีไปใส่ ความเร็วโจมตีเป็น skill เปิดมาเลยก็ได้แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ ทีนี้ ผมมีคอมโบอยู่2คอมโบ เป็นคอมโบแบบง่าย จริงๆมี3ก็ได้เป็นคอมโบเก่าคอมโบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคอมโบเก่าก่อนผมตีตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันมันแคบๆชิดๆกันเหมือนไกฟินดี คอมโบเก่านะครับจะเป็น ตีลงล่าง นะครับเปิดด้วยลงล่างปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้นะ ลงที่ซ้ายลงที่ขวาอย่างนี้ เราจะได้ add-on ของตัวก็คือตัวความเร็ว กับ ตัว damage จาก add-on แล้วก็ damage ระยะใกล้จากลงที่ซ้ายนี่นะลงที่ซ้ายได้ damage ระยะใกล้ ทีนี้เดี๋ยวผมรี mana ก่อน ทีนี้ เราจะได้ mana เราจะได้ แอดออน อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เลือดไหลเนี่ยมาจาก skill แอดออน ลดเกราะมาจาก แอดออน แล้วก็ลดเกราะเดิมของ skill เป็น buff ของ skill ส่วนตัวนะครับเป็นของตัว skill เลย ผมเรียกไม่ถูก ตัว นี้แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนไหว นะครับจะได้สี่ buff ต่อไปปึ๊บปึ๊บโขก โขกเราจะได้แม่น นะครับซึ่งถ้าเป็นคอมโบเนี้ยเราจะใส่ แอดออน ที่ skill เนี้ยเพิ่มแม่นด้วยแล้วก็เพิ่มป้องกันตัวเอง นะครับ แต่ว่าใน combo ใหม่ผมไม่ได้ใช้ท่านี้ไม่ได้ใช้หัวโขก เดี๋ยวผมจะไล่ combo เดิมก่อนนะ ลงซ้ายลงขวาขึ้นขวา F ตอนที่เราโขกแล้วเรากด F มันจะใช้ท่า ชื่อว่า สูตรโจมตี นี่นะปึ๊บปึ๊บ ก็คือเราได้ add-on แล้วเราก็ได้ลดความเร็วโจมตีลดหลบหลีก แล้วก็ลดไล่เวท เป็น debuff นะครับ แต่วิธีกดก็คือลงซ้ายลงขวาปึ๊บแล้วเรากดค้างอย่างนี้ กดปึ๊บ W คลิกขวาปึ๊บแล้วเราก็กด F ก่อนนะ W คลิกขวา F F F มันก็จะใช้ ตีเข่าแล้วค่อยกระโดด พอกระโดดแล้วเราให้ทุ่มลงมา เอาใหม่ มานาหมด ดูนะ อันนี้ผมจะใช้เต็มคอมโบเลย ตึ๊บตึ๊บปึ๊บโดดทุ่มหมุนจอข่วน แต่ถ้าเราไม่อยู่หลังมอนให้เราแดชไปข้างหลังมอนด้วย แต่จังหวะที่เรากระโดดอ่ะ คือถ้าเป็นคอมโบเนี้ยมันต้องกดกระโดดแล้วทิ้งช่วงไปแป๊บนึงมันถึงจะอยู่หลังมอน แล้วค่อยกดแบบนี้ ซึ่งมันทำให้กินเวลาไปพอสมควรนะ พอมอนเริ่มกระตุกตัวมันจะกระตุกก่อนจะหันมาให้เราแดชข้างแล้วปั่น นี่คือคอมโบของ คอมโบเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคอมโบใหม่กัน คอมโบใหม่จะเป็นการใช้ skill เปิดเรียงตามทางด้านขวา ด้านซ้ายของผมนะที่ผมเรียงไว้ skill นี้ทั้งหมดเลยที่อยู่ทางด้านขวาด้านซ้าย ตัวคอมโบแบบง่ายจะใช้ไม่หมดนี่ คอมโบแบบง่ายก็คือ ตรงนี้มันแคบจัง วิ่งเข้าไปกระโดดใส่ปึ้ม ไม่ได้มองไม่เห็น ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวรอกูดาวแป๊บนึง โอเค เราให้ดูมอนไว้ถ้าสัญลักษณ์มันใกล้จะขึ้นแล้วอะถ้าฟาร์มประจำมันจะเห็นสัญลักษณ์ใช่ไหมถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรเราวิ่งชนนี้เลย แล้วก็พอสัญลักษณ์มันขึ้นใช่ไหม สัญลักษณ์มันขึ้นให้เรากระโดด โดดปุ๊บทุ่มลงมาอย่างนี้นะ โดดแล้วทุ่มโดดแล้วทุ่มทันที อีกทีหนึ่ง โดดแล้วทุ่มตามด้วยลงคลิกขวา โดด ทุ่มลงคลิกขวา มันจะตัดแอนิเมชันเป็น skill ตัวนี้เลย นะครับตัวเนี้ย ปกติมันจะเป็น skill นี้ แต่ว่ามันจะตัดมาเป็นตัวนี้ ซึ่งปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันถึงจะเป็นท่าสุดท้าย แต่ถ้าเราตัดแอนิเมชันจะเป็นท่าสุดท้ายเลย ซึ่งท่าสุดท้ายเลยเนี่ย มันจะค่อนข้างกว้าง สามารถ ลดเกราะศัตรูได้เยอะนะครับ ผมใส่ แอดออน ลดเกราะที่ตัวนี้ ทีนี้ คอมโบต่อไปคือพอเรา ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม มัน เราต้องลงคลิกซ้ายทีหนึ่งแต่ทีนี้ เมื่อเราทำอย่างเงี้ย มันลงคลิกซ้ายไม่ได้ สังเกตที่ผมกดไว้นะ ผมจะเปิดด้วยลงคลิกซ้ายอันนี้ไม่เกี่ยวนะ คือผมเพื่อกดเพื่อตัดแอนิเมชันเฉยๆ อย่างนี้ เห็นป่ะ มันค่อนข้างช้า นะครับ บางครั้งก็กดไม่ติดด้วย เราก็เลยเปลี่ยนเป็น แบบนี้ปึ๊บ เป็นท่านี้นะ คือลง shift คลิกซ้าย ตัวนี้ ทีนี้ ทำไมถึงต้องเป็นท่านี้ เพราะว่าถ้าเราคอมโบต่อเนื่อง มันจะเป็นแบบนี้ อ้าว มานาหมด โทษทีไม่มียามานา <laughs> เอาใหม่ เราไล่ skill แล้วนะ มาจนถึง skill ที่3ละ ก็คือ skill นี้ เสร็จแล้วมันจะต่อด้วย skill แยกพระสุธาใช่ไหม ชื่อมันทำลายล้าง ต่อด้วย skill ทำลายล้างก็คือเมื่อเรากด อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเรากด WC นะ เราจะกดตอนจังหวะไหนก็ตาม มันจะตัดแอนิเมชันของ skill นี้ทันที ซึ่งให้เรากดตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ทีแรก เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือเรากดอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังติดแอนิเมชันของทำลายล้างอีก เราก็มาใช้ตัวนี้ ผลักหินนะครับ ถ้าใช้คอมโบจริงๆ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แปลงร่างก่อน อย่างนี้ปึ้ง แล้วเราพุ่งออกเลย WF ถ้า WF เราจะพุ่ง3ที เพราะว่าโดยปกติ เวลาพุ่งโดนมอนมันจะพุ่งได้3ที ปึ้งปึ้งปึ้ง เห็นปะแต่พอหลังจากนั้นอะ ตัวมันจะแอนิเมชันมันจะ เห็นปะจังหวะที่ติด cooldown อะ มันจะค่อนข้างช้า แต่ว่าถ้าตอนที่เราไปชนตั้งแต่ทีแรกอะตอนเริ่ม cooldown จะชนได้3ที ทีนี้ เดี๋ยวผมเปิดโหมดระยะใกล้ก่อน เพราะว่ามอนมันตัวเล็กมันตีไม่ค่อยโดน โอเค ปึ๊บโดดปึ้มทุ่ม พุ่งพุ่งพุ่งคลิกขวาค้าง อันนี้จะเหมือน combo ที่แล้วก็คือคลิกขวาไปเรื่อยๆพอมันเริ่มกระตุกเราก็ dash แล้วก็ปั่น เห็นไหม แอดออน อะไรยังอยู่หมดนะครับ จริงๆมันข่วนแค่ประมาณ ถ้าเราเริ่มข่วนใช่ไหม จน cooldown ของ skill ข่วนอะวนกลับมา หมดแปลงร่างนิดนึงนะ จน skill cooldown ของ skill ข่วนนะครับ วนกลับมาแล้วพอมัน cooldown ปุ๊บ dash เลยแล้วปั่นหรือจะปั่นเลยก็ได้แล้วแต่ AP ของแต่ละคน นะครับแล้วแต่ damage ของแต่ละคนของผมอะ damage อยู่ที่291นะครับ มันก็เลยต้อง dash หน่อยเพราะว่า มอนมันจะหันกลับมาทันนะครับ แต่ถ้าใครที่มันไม่หันแล้วอ่ะก็คือ มันข่วนเสร็จแล้วก็ปั่นได้เลย ทีนี้ อันนี้อาจจะยากไปเพราะว่ากดค่อนข้างยากนะเอาจริงๆผมยังกดพลาดบ้างกดพลาดบ่อยนะครับเนี่ยนะ ปั๊บ นะเห็นไหมผมพลาดละ ผมจะชอบเผลอไปกด WF ก่อน แต่จริงๆมันต้องกด WC WC แล้ว WF นะครับ วิ่งกระโดดทุ่มลงปึ๊บทุบแล้วก็ WC WF ถ้าใครถนัดแล้วอ่ะมันจะกดได้เร็วมากนะตอนที่พอเราฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้คือมันไม่ใช่ไกฟินของผมมันก็มือมันไม่ชินเนาะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้อีกทีนึงแล้วกัน แต่มันก็มีกดผิดกันบ้างนะเพราะว่า เอาจริงผมไม่ถนัดกด WC ถ้า WC เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดนะแต่ว่ามันเร่งไอ้นี่ได้เยอะครับเร่งเวลาในการฟาร์ม ทีนี้ไปดู combo แบบง่าย combo คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ เหมือน skill อันแรกแล้วเหมือน skill อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะเราต้องวิ่งติดตัว พอถ้าวิ่งเราทำ damage กับสัญลักษณ์อ่ะ ไอตัวไกฟินมันจะเริ่มลุกใช่ไหมแบบเนี้ยเราก็โดดทุ่มเลย หรือถ้าเป็นแบบว่าวิ่งไปแล้วมันติดอย่างเช่นตัวนี้คือไกฟินตัวนี้นะคือตัวใหญ่ ไอตัวเล็กมันชอบเกิดตรงข้างหน้าแบบเนี้ย เราก็วิ่งมาพอเราชนเราโดดเลยเห็นปะเราก็มาอยู่ข้างหลังได้เหมือนกัน ทีนี้ ผมจะโดดไปนะ รอคุณดาวแป๊บนึง อันนี้คือคอมโบแบบง่ายคล้ายๆกัน โดดไปลงคลิกขวาลง ก็อ้าว นาหมด วิ่งโดด ปึ๊บลงคลิกขวาลงคลิกซ้ายแล้วกดเลย อันนี้ผมกดพลาดนะ ไม่ค่อยได้ใช้คอมโบนี้แล้ว นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ข่วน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 พอมันเริ่มหันเราก็เหมือนเดิม dash มาแล้วก็ปั่น สมมติปั่นแล้วมันยังไม่ตายถ้าใคร damage ไม่พอ shift Q ไปเลยครับ ส่วนใหญ่ตัวที่จะไม่ตายจะเป็นตัวแดงนะไกฟินแดง ตัวเดียวโอเค ก็หลักๆมีประมาณนี้ skill combo นะครับที่ผมคิดขึ้นมาจริงๆมี skill นึง จะเป็น combo นี้เหมือน combo แรกครับแต่เพิ่มอันนี้เข้าไป คือให้เรายืนข้างหน้ากดลง C ลงซ้ายลงขวาW ขวากระโดดทุ่มข่วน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 แล้วก็ dash ปัด เหมือนเดิม ตอนจบเหมือนกันหมดครับแค่ skill เริ่มต้นแล้วก็ แอดออน ที่เริ่มต้นของแต่ละ skill ซึ่งถ้าใครเล่นแบบ advance ได้ ก็คือคุณต้องใส่ แอดออน เรียงตามนี้เลยเนี่ย6 skill หมดเลยนะครับมีทุก skill ยกเว้น skill ปั่นเพราะว่า skill ปั่นไม่จำเป็นต้องใส่ครับ เพราะว่าเมื่อเราข่วนอยู่อ่ะ ข่วนอยู่อย่างนี้เนาะเนี่ยเราได้ แอดออน ตีหลังกับความเสียหาย critical ตัวความเสียหายตัวนี้ เราข่วนอยู่เนี่ยมันติดตลอดทุกครั้งที่เราข่วนซึ่งจังหวะที่เรา dash เราปั่นอะ ยังไงภายใน5วิยังไงมันก็ตายครับไม่เกินนี้หรอก นะ สำหรับไก่ฟินล่างนะ โอเค